เกียรติตำรวจแต่ทีนี้เด็กเนี่ยเขาไม่ได้รับความยุติธรรม คือเขามาโดนลุมทำร้ายพวกมูลนิธิอ่ะ
อ๋อเด๋ยวก็จะดำเนินการให้
นะครับผมี นะครับผมขอเคสตรงนี้ท่านอย่างเดียวแต่ว่าพฤติกรรมของลูกชายที่กับหลานเนี่ยก็คือใช้ถ้อยคำที่ว่า
เดี๋ยวก็มาร้องทุกข์กล่าวโทษซะนะแล้วเราก็จะสอบสวน
ครับท่าน ครับท่าน
หาตัวผู้ผิดมาดำเนินคดีให้
ครับท่าน
นะ
ครับ
ไม่ต้องกังวลตำรวจยุคนี้ทำงานด้วยความโปร่งใส
ถูกท่านถูกต้องท่าน
แล้วเนี่ยต้องเห็นใจเนี่ยบางทีเราทำงานเราถึงบอกว่าพี่บอกว่าตำรวจเราต้อง อดทนต่อความเจ็บใจ
ครับ
ผู้กำกับนี่จะโดนโชกตั้งหลายทีแล้วเนี่ย
ผมอยู่กับท่านผู้กำกับอยู่ครับ
เออ
แต่ท่านผู้กำกับนะผมเรียนตามตรงเลยนะครับท่านไม่ออกคำสั่งอะไรเลยมีนายทหาร3ท่าน
อ๋อ
ขึ้นมาชี้ตรงหน้าผู้กำกับเลยว่าท่านทำไมไม่ระงับเหตุปล่อยให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิ
เดี๋ยวคุยกัน อย่าเพิ่งไปพูดอะไรที่มันเดี๋ยวเกิดความเสียหายกับคนอื่น
นะครับ จริงครับท่านเพราะว่าผมพูดต่อหน้าท่านเลยเพราะว่าท่านเป็นผู้กำกับนะครับผม
นะ ไม่เป็นไร ท่านอาจจะต้องฟังก่อน
ใช่
นะน้องนะ
ครับ
เนี่ยเขาอดทนขนาดไหนอย่าเพิ่งไป
แต่ท่านผู้กำกับ
พูด
ไม่ยืนควบคุมสถานการณ์เลยปล่อยให้ผู้ใต้บังคับบัญชานี่บรรเลงเอาเองเลยก็คือไม่ช่วยห้ามผมสามารถช่วยชีวิตลูกผมได้บนโรงพักเนี่ยทั้งที่เขาเป็นคนมาห้าม
ครับ โอเคฮะเดี๋ยว
ครับท่าน
เรามาคุยกัน
ครับท่าน
นะมีอะไรจะได้ปรับความเข้าใจกันนะ
ครับ
ยืนยันแล้วกันนะว่าให้ความเป็นธรรมเชื่อมั่นใช่ไหมว่าผมให้ความเป็นธรรมได้
ครับ เชื่อครับ
เออ
ผมเห็นท่านผมก็อุ่นใจแล้วครับ
นะไม่ต้องกังวลถึงลงมาตรงเนี้ยเพื่อมาผมก็ให้กำลังใจทุกคน
ครับท่าน
นะครับที่ทำ
ครับ
หน้าที่อย่างดี นะ
แล้วก็เรื่องลักทรัพย์อยู่นะครับผมก็คือมันมาโดนลักทรัพย์เจ้าหน้าที่นี่คือมัน
ก็ต้องดูนะผมบอกว่า
ครับ
ในข้อเท็จจริงเนี่ยมันต้องมีการ ตรวจสอบ
ครับท่าน
หลักฐานทุกชนิดเพื่อให้เกิดความชัดเจน แน่นอนปราศจากข้อสงสัย
ครับท่าน
คือข้อเท็จจริงมันมีการอย่างเช่นเอาโทรศัพท์ไปอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการตรวจสอบว่ามีเจตนา
ใช่ครับผม ครับท่าน
ประสงค์ต่อทรัพย์
ใช่ครับท่าน
หรือไม่ ถ้าเจตนาอย่างอื่นเดี๋ยวเราก็ต้องว่ากันไป
เมื่อวานกล้องบอกว่า ร้อยเวรบอกกับผมว่าตอนตี 2บอกว่าไปที่เกิดเหตุแล้ว กล้องเห็นไม่ชัด แต่ว่ามาตอนเช้าทางเจ้าของปั๊มบอกว่ากล้องเสีย
ครับ
นะครับผมเพราะว่าเหตุการณ์เกิดจาก
ก็เดี๋ยวต้องตรวจสอบรู้กัน
ครับ
นะทุกอย่างมันฟ้องด้วยภาพได้หมด
ครับท่าน ขอจบแค่นี้แล้วครับท่าน
นะครับ ไม่ต้องห่วงนะ
ครับท่าน
แล้วก็มีอะไรเดี๋ยวก็ไม่ต้องไปกังวลใจผมยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรม
ครับท่าน
ทุกอย่าง
ครับ
นะครับ ก็ต้องฝากดูแลลูกหลานด้วยเดี๋ยวนี้บางทีเราอาจจะดูแลไม่ทั่วถึง บ้าง
ผมปรากฏอยู่ในคลิปเนี่ยผมอยู่ตั้งแต่ตอนที่
ใช่ไหม เหรอ
เริ่มยังไม่เกิดเหตุจนถึงเกิดเหตุ
ครับงั้นผมให้โอกาสพูดและให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย นะทุกคนเลย เพราะว่าแม้แต่ตัว น้องนี่เองเนี่ยก็ให้โอกาส
ขออนุญาตครับ สมมติว่าในคลิปที่ถ่ายออกมาแล้ว ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ผมติดคุกฟรี
ก็ต้องให้ความเป็นธรรม
ผมจะได้อะไรไหมครับ แบบว่าผมต้อง
น้องอย่าเพิ่งไปพูดไกลอย่าเพิ่งไปพูดไกลคืออย่างนี้ไง
ออกจากงาน
ในเมื่อข้อเท็จจริง ในที่ปรากฏมาเนี่ยอยู่ใน เหตุการณ์แล้วก็ สามารถที่จะ มีหลักฐานเบื้องต้นนะครับ
คลิปมันขาด2คลิปครับ
ก็เหมือนกับทุกที่ทุกอย่างอ่ะ หลายคดีที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเราก็พยายาม หา กล้องวงจรปิดเพื่อมายืนยันในการกระทำผิดที่แท้จริง แต่บางครั้งมันอาจจะ มีไม่ครบไม่ถ้วนเนี่ยก็ต้องพยายามหาอาจจะมีจุดอื่นๆก็ได้ ก็ไม่ได้เข้าข้าง ในเมื่อเจ้าของ ปั๊มท่านบอกว่ากล้องวงจรปิด บริเวณคือบางจุดเนี่ยนะมันอาจจะใช้ได้ บางจุดมันอาจจะไม่ใช้ไม่ได้นะ
ครับท่าน
ก็ต้อง คือเพราะเขาเป็นเจ้าของอ่ะ
ใช่ครับครับ
เมื่อกี้พี่ก็ถามนะ
ครับท่าน
กล้องเนี่ยมีไหมใช้ได้ไหมเขาบอกว่าตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันไม่ชัดเจน
ครับ
นะมันไม่มีกล่องส่องไปไม่ถึง มันก็ต้อง ไปตรวจสอบดูอีกที
ถ้าปั๊มโดนปล้นนะผมต้องเสียต้องไม่เสียแน่นอนครับผม
ก็เนี่ยทุกครั้งที่มีคดีเกิดขึ้นนะน้อง มันก็เป็นอย่างเงี้ย
ครับผม
น้องเห็นไหมคดีใหญ่ๆที่พี่จับมาหลายคดีเนี่ยบางคดีต้องใช้เวลานานเหมือนกันเพราะเราหากล้องไม่ได้
ครับท่าน
นะครับ บางทีก็ติดแบบดัมมี่ไว้ นะ เอาแล้วนะเดี๋ยวผมขอคุย ขออนุญาตสื่อแล้วกันเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่อง คือผู้บัญชาเอง นะ ผู้บัญชาบางทีก็อาจจะ ต้องสงวนในเรื่องของรายละเอียดในทางคดี เหมือนกับว่าเอา
อ๋อจะเอาสัมภาษณ์
พอสมควร
แล้วขาไม่มีเลยพี่โอ้โหพระเจ้า
อ๋อ ครับ ใช่ เดี๋ยวต้องถาม ท่านต้องถามท่าน